สวัสดีครับ พบช่องลุงเดียร์นะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม ตะกี้ลุงเดียร์ก็ปิดปั๊มปิดไรเสร็จนะครับผม แต่ยังไม่ได้เก็บท่อ PVC ไรทีนะครับ เดี๋ยวให้แดดร่มๆ นิดนึงครับ ดีดี้เขาเรียกครับ ก็ปวดท้องปวดไรนะครับ ก็เรียกลุงเดียร์ ก็เลยชวนเสี่ยโดว่าไม่ต้องเล่นน้ำแล้ว พาน้องมาเล่นที่หลังบ้าน เสี่ยโดเขาก็มาครับผม ปกติเขาไปตามลุงเดียร์นะครับ ที่ปิดปั๊มนะครับ ว่าไปจับกบกันหลาวไป <laughs> ประมาณว่าอย่าเพิ่งปิดปั๊ม <laughs> เขายังอยากว่ายน้ำ <laughs> ถึงเดียร์ว่าไปไปไป <laughs> ถ้าบัดนั้นก็ไปว่ายน้ำกันต่อ ก็เขาวิ่งนำหน้าลุงเดียร์เลยครับ พอดีดีดี้เรียกครับ เขาก็เลยบอก โด เสี่ย ไปพาน้องไปเล่นหลังบ้านนะ ไป ไม่ต้องอาบเลยน้ำนี่นะ เขาก็เลยมาวิ่งเล่นกันหลังบ้านครับ <laughs> เสี่ยโดมันรักครับกับน้อง ถึงบดมันรัก มันหวงครับ มันรัก มันหวงครับ มันรู้เรื่อง <laughs> ถึงบดดื้อก็ดื้อ <laughs> พอดีหมูอ้วนก็ร้อนนะครับ ดีดี้มันก็ร้อนนะครับ ก็เลยสงสารครับผม ก็เลยเอาพามาผ่อนคลายครับ อากาศร้อนๆ เดี๋ยวล่ามน้องไว้ กักบริเวณไว้ เดี๋ยวน้องจะเครียด ก็เลยเนี่ย เอาให้น้องสบายใจนะครับผม แดดร่มลมตกแล้วครับ เอาไว้บายใจเนาะน้องนะ เหนื่อยยัง นี่ลุงเดียร์อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ เมื่อวานเละ ลงไปเล่นที่ในบ่อล่ะ เอาไม่ทันครับ แต่ธรรมชาติของเขานะครับ นี่แหละสิ่งที่เขาชอบที่สุดครับ ระหว่างเลี้ยงเขากักบริเวณอยู่ในบ้านครับ แล้วก็เปิดแอร์ให้เขา และนานๆ คือพาเขาออกข้างนอกที กับเนี่ยให้เขาวิ่งทุ่งกว้าง อิสระเสรีครับ ผมว่าน้องหมาทุกตัวเลือกแบบนี้ครับ ใช่ไหมดีดี้ ใช่ไหมน้อง ใช่ไหมอะ ชอบไหม ชอบไหม ชอบ ฮะ เนี่ยชอบเดินมา ปอตีมาเร็วมา จับมือปอตีมาเร็ว ลุกเร็ว มาเร็ว เร็ว ลุกมา ปอตีมาเร็ว มา มา เอ้ย มันน่ารักอยู่ไปครับ ดีดี้ บดมันดื้อก็มันน่าตีเหลือเกิน ฮะ บดมันดื้อ <laughs> ไป เบื่อยังอ่ะ เบื่อยังอ่ะ เบื่อยัง อยากกินดูกอย่างเดียวนี่ อย่างอื่นนี่ไม่ว่าเลยนี่ น้อง ฮะ อย่างอื่นไม่ได้ว่าเลยนี่ น้องอีวิ่งเล่น น้องจะซนแบบไหน แค่อย่าไปกินกระดูกอย่างเดียว เข้าใจไหม ไป โอ้ แบ้น้อยสองตัวไปนู่น บ่าวตูนปล่อยครับ เห็นยังครับ <laughs> นู่นครับ ไกลครับผมนี่ ลุงเดียร์ซูมเกือบหมดเลยนะครับนี่ <laughs> ไปเที่ยวไกลกริบเลย ดอกโทนปล่อย แต่ว่าเขาไม่ไปไหนไกลมากหรอก ไปน้องไป นี่กองถ่านพ่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวรู้เรื่องครับ ว่าแบบไหน รู้เรื่อง นี่พาดีดี้เดินนะครับ ให้เขาคลายเครียดคลายร้อนนิดครับ เขาเรียกครับ ตะกี้ลุงเดียก็เลยสงสาร ลุงเดียก็เลยสงสาร เอา คือแดดก็ยังมีอยู่นะครับผม แต่ก็สงสารดีดี้ครับ ไปน้องไป ส่วนนะครับ แก้ข่าวนิดนึงนะครับผม ที่คอมเมนต์มาเมื่อวานนั้นนะครับ เข้าใจนะครับ พี่ผู้หญิงเขาก็รักน้องหมาเลยนะครับ เขาก็เป็นห่วงเลยนะครับ แต่ที่บอกว่าลุงเดียเลี้ยง อาบน้ำแบบลวกๆ มันไม่ใช่นะครับผม คือลุงเดียไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ เพราะว่าลุงเดียคนเดียว ไม่เหมือนของป้านางนะครับ ลุงเดียถ่ายคลิปให้นะครับ ป้านาง ครับผม ป้านางเลยใช้สองมือได้เต็มที่ ส่วนลุงเดียคนเดียวก็เหมือนกันครับ ลุงเดียก็อาบเหมือนกับอาบหมูอ้วนเหมือนกันครับผม แต่ว่าจังหวะฉีดน้ำ หรือว่าจังหวะที่ว่าเอาซันไลต์ ไม่ใช่ซันไลต์ครับ โทษที เอาครีมอาบน้ำที่ว่าใช้ร่วมกับหมูอ้วนนี่แหละ ก็คือขวดเดียวกันนี่แหละครับผม ก็คือถูบนหลังน้องด้วยมือเดียว นั่นคือลุงเดียทำได้ แต่ถ้าว่าพอเป็นช่วงขา ช่วงใต้ท้องนะครับ ช่วงขาไรน้อง ใต้ท้องไรพวกนี้นะครับ คือลุงเดียก็ต้องยึดคลิป แล้วก็ตั้งโทรศัพท์ไว้ แล้วก็ถูเขานะครับ แต่ลุงเดียไม่สามารถถ่ายให้เห็นได้ ถึงส่วนทำไมไม่เอาขาตั้งกล้องมาตั้ง ห้องน้ำมันแคบครับ ตั้งไม่ได้ครับ ถึง FC ก็น่าเห็นนะครับ เพราะว่านั้น เพราะว่าฉีดน้ำหรือล้างตัวน้อง น้องก็จะเดินไปเดินมา เดินไปเดินมา ถึงเรียบร้อยครับ ไม่ได้ถ่ายดีเหมือนกันนะครับผม ถึงสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ก็ต้องมีคนถือกล้องให้ครับผม หมูอ้วนก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ขนาดอยู่ในกะละมังใหญ่เห็นไหมครับ เดี๋ยวดิ้นไปตรงนู้น เดี๋ยวดิ้นไปตรงนี้เห็นไหมครับผม ลุงเดียก็ต้องเอากล้องตามเห็นไหมครับ มันก็เลยเห็นชัดทุกขั้นตอนนะครับผม แต่ถ้าตั้งกล้องก็เหมือนกันครับ เหมือนลุงเดียถ่ายมือเดียวนี่ แต่ถึงลุงเดียไม่สามารถถ่ายเห็นได้นะครับ ลุงเดียไม่ได้อาบน้ำให้น้องแบบลวกๆ นะครับผม แชมพูก็ใช้ขวดเดียวก็กับหมูอ้วนครับ ราคาขวดนึงก็ 300 กว่าครับ ก็ใช้เหมือนกันครับ ไม่ได้ลำเอียงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ครับ แต่เพียงแต่ไม่สามารถถ่ายให้เห็นทุกช็อตได้แค่นั้นครับ นะครับ การนี้อธิบายให้ฟังนะครับ ทำปฏิบัติเหมือนกันครับ วันแรกที่อาบน้ำให้น้องตอนเอามาคือน้องตัวเล็ก น้องอยู่ในกะละมังได้ครับ ไม่เป็นไร แต่นี่พอครั้งสองก็คือไม่ได้ ก็เลยต้องอาบกันในห้องน้ำ การอาบในห้องน้ำก็ไม่ต้องห่วงครับ FC ไม่ว่าโทรศัพท์หรือว่าเสื้อผ้าหรือตัวลุงเดียนี่ก็คือเละเทะครับผม ครั้งสามนี่ครั้งที่สี่แล้วครับ ที่อาบน้ำน้องเมื่อวานนั้นนะครับ ก็คือเละเทะกัน ก็คือบางทีไม่จำเป็นต้องถ่ายแบบทุกช็อตว่า เนี่ย ฉันอาบน้ำให้น้องเขาอีกแล้วนะ ฉันอย่างนั้นนะ ฉันอย่างนี้ คือลุงเดียไม่เอาครับ คือจังหวะไหนที่ว่าถ่ายได้ก็คือลุงเดียถ่าย แต่จังหวะไหนที่ว่าน้องเขาเล่นไปสกปรก ไปเล่นขี้ตงขี้ตม ไปเล่นตม ไปเล่นสิ่งสกปรกอะไรมาแบบนี้ บางทีลุงเดียก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็คือไปอาบ ไปเช็ดตัว ไปอาบน้ำให้น้อง ไปล้างขาล้างแข้งนะครับ เอาสบู่ เอาแชมพูอะไรนั่นให้น้อง บางทีลุงเดียก็ไม่ใช่ได้ลงนะครับ คือไม่จำเป็นต้องสร้างภาพ มันทำโดยใจครับผม นะครับ ไม่จำเป็นต้องว่า พออาบน้ำให้น้องแล้ว ลุงเดียเนี่ยอาบน้ำให้น้องอย่างนั้นอย่างนี้ ลุงเดียไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ แต่เมื่อวานนั้นแกว่า ถ่าย ป้านางว่าจะช่วยถ่ายไหม เดี๋ยวเป่า เข้าใจไหมครับ เดี๋ยวเป่าขนหมูอ้วนให้แห้ง แล้วเดี๋ยวไปช่วยถ่าย เวลาอาบดีดี้ ซึ่งการเป่าขนหมูอ้วนให้แห้ง กว่าจะเป่าเสร็จมันใช้เวลาเป็นชั่วโมง ซึ่งเดี๋ยวมันจะมืด ซึ่งพอมืด ซึ่งลุงเดียสงสารดีดี้นะครับ เดี๋ยวพอมันเย็นมันไม่มีแดด ซึ่งสงสารน้อง เพราะน้องเขาขนเยอะกว่าหมูอ้วนนะครับผม ก็ลุงเดียว่าไม่ต้อง เดี๋ยวจับเองมือเดียวครับ เดี๋ยวถ้า FC เห็นว่าอาบน้ำหมูอ้วนแล้ว ทำไมถึงไม่อาบน้ำดีดี้ด้วย อะไรประมาณนี้ ก็เลย ไม่เป็นไรเธอ เดี๋ยวฉัน ถ้าว่าส่วนไหนจับกล้องได้ ฉันก็จับกล้อง คืออันนี้ลุงเดียพูดป้านางอะนะ อันไหนที่ว่าจับกล้องไม่ได้ก็เดี๋ยวยึดคลิปไว้ ครับ กลับเป็นว่าเอาลุงเดียลวกๆ แล้ว ก็รู้สึกน้อยใจนิดนึงครับ แต่ไม่ได้โกรธนะครับ <laughs> ไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธได้นะครับ แต่แค่น้อยใจนิดนึง บางทีก็ วันนี้ก็นั่งนอนพูดกับป้านางนะครับ หลบร้อนกัน ที่เขาคอมเมนต์มานะว่าเราลวกๆ ว่าฉันลวกๆ ถ้าเขาไม่เห็นเขาว่า ฉันว่าเขาคงจะไม่ใช้คำพูดนี้กับฉันเนาะ ป้านางก็ว่า เธออย่าไปคิดอะไรหรอก เขาไม่เห็น เขาไม่รู้ เขาคอมเมนต์มา อันนี้คือป้านางพูดกับลุงเดียนะครับ กว่าจะเสร็จกว่าจะได้นอนนะครับบางทีนะครับ 5 ทุ่มเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2ดีดี้ร้องปวดอึปวดเยี่ยวลุงเดียก็ต้องลุกขึ้น เพราะว่าจะนอนแบบทำไม่ได้ยินมันก็ไม่ได้สงสารเขาครับ ทั้งๆที่ว่าตานี่คือบางทีลุกขึ้นมาแบบตา ลืมตาไม่ขึ้นนะครับแต่โสตประสาทมันเราไม่สามารถหลับได้ครับผมพอได้ยินเสียงเขาร้องเสียงเขาเรียก รู้แล้วว่าเขาต้องปวดเยี่ยวหรือปวดอึปวดอะไรสักอย่างแน่นอนมันไม่สามารถจะ ทำใจก็แบบไม่ลุกไม่ได้ครับผมต้องลุก ทั้งๆที่ง่วงนอนเต็มที่ ก็ต้องลุกอย่างน้อยๆ ให้เขาเปิดกรงเปิดคอกให้เขาออกไปฉี่ไปเยี่ยวเสร็จสรรพก็พาเขากลับมานอน บางคืนสองรอบ ตี 3รอบนึงล่ะ ตี 3กว่าๆนี่ลุงเดียเช็คหมดครับเวลา เอาพอได้ล้มตัวลงล้มนอนสักชั่วโมงละเอาเขาร้องเขานั่นละเอาลุก พอตี 5กว่าๆ ตี 5 ครึ่งพ่อใหญ่มา พอพ่อใหญ่แกจะตรงเวลาครับ ไม่ต้องห่วงครับทีนี้ก็คือบางคืนสามรอบก็ไม่ต้องได้นอนดีครับผม แต่ลุงเดียก็ไม่เคยได้พูด FC ฟังอันนี้ก็คืออธิบายให้ฟังไปเลยครับ นะครับผมเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้อง ทุกช็อต นะครับ คนแบบลุงเดียนะครับบอกได้เลยครับไม่เคยสร้างภาพครับผม ง่ายๆครับถ้าลุงเดียทำถ้าลุงเดียไม่ทำมันนะครับ อย่าว่าแต่ต่อหน้าครับอย่าว่าแต่ลับหลังต่อหน้าลุงเดียก็ไม่ทำนี่คือคนแบบลุงเดียนะครับผม ไม่ใช่สร้างภาพแน่นอนครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ FC ถ้าลุงเดียไม่ทำครับอย่าว่าแต่ลับหลังเลยครับต่อหน้าก็ไม่ทำครับ แต่ถ้าทำก็คือทำครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้อง ให้ชาวโลกรู้ทุกช็อตครับนี่คือนิสัยลุงเดีย จนป้านางว่าเธอเป็นอย่าใจร้อนใจเย็นๆคนเราลุงเดียโยป้านางป้านางให้ข้อคิดเยอะนะครับผม ลุงเดียเป็นคนใจร้อนครับที่จริง ใจร้อนมากๆเลยครับ แต่โยป้านางป้านางเป็นคนใจเย็นเป็นคนไม่พูดมากเป็นคนไม่พร่ำเพรื่อ คือภาษาอีสานก็ว่าไม่รำรีรำไรนะครับ คือพูดกันคำสองคำก็คือรู้เรื่องกลับเป็นลุงเดียเป็นคนพูดมากเสียด้วยซ้ำนะครับ เอาละครับน้องเดินไปบ้านเลยตัวขาวมากับเสียโด พวกเสียโดมาน้องวิ่งไปแล้วครับ เอาไม่ทันเลย รถไอ้ยา เอาครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับน้องดีดี้ตามเสียโดไปดีครับรถคันขาวก็ยึดได้ครับลุงเดียเอาไม่ทันเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่ให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ที่ว่าติติงก็ขอบคุณครับผมไม่ได้มีอะไรไม่ได้โกรธครับผม แกน้อยใจนิดๆ <laughs> แต่ไม่ได้โกรธนะครับผม ก็ได้เอามาเป็นข้อคิดปรับปรุงตัวเองครับผม นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ลุงเดียร์ชัดเจนพอครับผม ไม่ต้องกลัวว่าลุงเดียร์สร้างภาพ อย่างที่ลุงเดียร์พูด คติของลุงเดียร์ก็คือลุงเดียร์บอกได้เลย อย่าคิดว่าลุงเดียร์เป็นคนทำแต่ต่อหน้าครับผม คนอย่างลุงเดียร์คือถ้าว่าไม่ทำก็คือ ไม่ต้องมาว่าลับหลังหรอกครับ แม้แต่ต่อหน้าก็ไม่ทำครับ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ ฝากติดตามช่องลุงเดียร์ด้วยนะครับผม ช่องป้านาง และก็ทีมหลังบ้านทุกคนนะครับผม ทุกคนอยู่ด้วยใจกันทุกคนครับ FC คนไหนรักน้องอุ๋งอิ๋งแบบไหนก็เหมือนกันครับ แล้วยิ่งลุงเดียร์หรือทีมหลังบ้านก็คือญาติพี่น้องลูกหลานกันทั้งเพครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า หวัดดีครับผม จัดการดีดี้แล้วครับ วิ่งตามเสี่ยโด้ นู่นครับ โด้ โด้ ทำไมพาน้องมาอย่างนี้ฮะ เผลอแป๊บเดียว ฮะ ไหนน้องอะ เอาครับ เดี๋ยวจัดการดีดี้ก่อนครับ